ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ อากาศหนาวๆสิเนาะ คือจะกินแบบอัน เผ็ดๆนัวๆสิไหมจ้ะลุยเลยจ้ะอืม เส้นกระปุ้น หอมเด้อ กะหล่ำลวก สภาพอากาศ หนาว อืม อืม ยืนกินอยู่ระเบียงนี่พี่น้องหนาวแล้วจ้ะ ไม่ไหวแล้วเย็น อืมเย็นเย็นเย็น อีกจะค้ำค่ะเข่าข้างในแล้ว ช่วงแล้วบัด